สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบนตัวเดียว และสูตรที่สองจะเป็นสูตรเด่นสองตัวนะครับ ก็จะมาลงให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองครับ ก็เรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูสถิติแต่ละสูตรก่อนนะครับสูตรแรกนะครับคือจะเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับเด่นบนตัวเดียวสูตรนี้นะครับก็ เข้ามาจนถึงว่าล่าสุดที่ออกนะครับ อ่านั่นคือ สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ อ่าสูตรแรกสูตรนี้นะครับก็ยังไม่พลาดเลยนะครับ อ่าส่วนสูตรที่สองนะครับ เด่นบนตัวสองตัวนะครับทำได้ที่ศูนย์และหนึ่งนะครับ ก็ใน วันล่าสุดนี้ครับผลที่ออก สี่ หนึ่ง เจ็ด ซึ่งก็ ยังติดมาอยู่นะครับหนึ่งตัว อ่าซึ่งเป็นสูตรที่เดินดีเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ยังไม่พลาดนะครับทั้งสองสูตรอันนี้ก็จะมาลงให้ลุ้นกันนะครับ ก็พร้อมกับวิธีทำนะครับ อ่าซึ่ง วันล่าสุดที่ผ่านมานะครับทั้งสองสูตรอันนี้นะครับเห็นไหมครับจะชน ชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับสองสูตรนี้ อ่าก็ อ่าสำหรับในงวดใหม่นะครับ อ่าเรามาดูนะครับ ว่าจะชน กันอีกหรือไม่นะครับอ่าก็ สูตรแรกนะครับ ก็เป็นสูตรเก่า ที่เริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับ ก็เป็นสูตรที่ ใช้อยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งจะติดมาแบบนี้นะครับก็มาได้ทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ สำหรับสูตรนี้ ซึ่งก็ยังไม่พลาดเลยนะครับก็เข้ามาจนถึง วันล่าสุดนี้นะครับก็ติดมาที่หลักสิบนะครับ สูตรอันนี้นะครับ งวดใหม่นะครับเราจะ ใช้หลัก พันนะครับหลักพันอ่า นั่นคือเลขหนึ่งครับก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับหลักพันอ่ามาบวกกับหลัก สิบบนนะครับ นั่นคือเลขหนึ่งนะครับ อ่าหลักพันบวกกับหลักสิบบนนะครับสองตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับ อ่าซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นแล้วนะครับหนึ่งบวกกับหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับสองฉะนั้นวันนี้นะครับจะเด่นที่เลขสองนะครับ จะเป็นไปได้อีกหรือไม่นะครับอ่าเด่นตัวเดียวนะครับที่เลขสอง จะเป็นสูตรแรกนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นของงวดใหม่นะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ อ่ะซึ่งสูตรนี้ ก็ เป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก หกหนึ่งแปดนะครับก็จะติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับซึ่งก็มาที่หลักสิบนะครับ งวดที่สองนะครับ ทำได้ที่เก้าศูนย์ครับวันนั้นออกเก้าหนึ่งเก้านะครับซึ่งก็ ติดมาที่หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ ต่อมางวดนี้นะครับหกสี่สองครับผลที่ออก ซึ่งก็เข้าที่ตัวนี้นะครับมาในหลักร้อย ต่อมางวดที่สี่นะครับ ทำได้ที่ศูนย์และหนึ่งนะครับซึ่งใน งวดนี้นะครับก็ติดมาถึงสองตัวเลยนะครับ ออกศูนย์ถึงสองเห็นไหมครับ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ ต่อมางวดนี้นะครับหนึ่งเก้าหกก็ติดมาที่เลขเก้านะครับ ก็มาในหลักสิบ ต่อมางวดนี้นะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์ครับ มาในหลักสิบ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับงวดล่าสุดนี้นะครับก็ ยังติดมาอยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็เข้าที่หลักสิบนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มาที่หลักสิบบนสามสี่งวดติดเลยนะครับ สำหรับสูตรเด่นสูตรนี้นะครับ วิธีทำนะครับสำหรับสูตรอันนี้ ก็เราจะใช้หลัก หน่วยล่างนะครับบวกกับหลักสิบ ท้ายครั้งที่สองนะครับ จะให้ดูนะครับสูตรอันนี้ นำมาบวกกันแบบนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้ครับนำสองตัวนี้นี่จะเป็นท้ายครั้งที่สองนะครับ อ่านี่เป็นเลขท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองซึ่งเราใช้ หลัก หน่วยล่างนะครับมาบวกกับหลักสิบท้ายครั้งที่สอง แบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ บวกกับ แต้มหนึ่งนะครับแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ ก็นำหนึ่ง บวกกับสี่ เท่ากับ ห้า นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นหกถูกไหมครับห้า หกซึ่งจะเด่น ในงวดวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมก็จะเด่นอยู่ที่สองตัวนี้นะครับ ห้า หกนะครับ จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับห้าและหก ในงวดวันที่สิบหกนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีสองสูตรให้เลือกนะครับ ซึ่งอ่าถ้าเอามาเทียบดูนะครับ อ่า ไม่ชนกันนะครับในงวดใหม่นี้เลขไม่ชนกันฉะนั้นอ่าเรา สามารถที่เอาไปจับคู่โตได้นะครับสองตัวโตนะครับซึ่งเราจะได้ อ่าแบบนี้ครับจับให้เลย เอาสองมาจับกับห้า หกนะครับ เราจะได้อ่าสอง ห้านะครับแค่นี้ครับที่สองคู่ สอง หกนะครับ นะครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับทั้งสองสูตรนี้ก็จะได้คู่โตนะครับที่สองคู่นี้เท่านั้นเองครับเราก็หาตัวเดียวนะครับมา ประกบนะครับชุดสามตัวโตแล้วนะครับแบบนี้สอง ห้า สอง หกนะครับ ก็ฝากให้พิจารณาดูกันนะครับต่อมา อ่าเรามาเทียบดูนะครับกับสูตรอันนี้นะครับสูตรเด่นนะครับสองตัวนะครับ เป็นสูตรวงในนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับก็ มาที่ทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับเดิมสูตรอันนี้จะเด่นอยู่ที่หลักร้อยนะครับซึ่ง ช่วงหลังนะครับสูตรนี้ก็มีพลาดนะครับก็มีมาที่หลักสิบบ้างหน่วย หลักหน่วยบ้างครับก็ประมาณนี้ครับก็สลับไปมานะครับสำหรับสูตรนี้ฉะนั้น จะมีตัวที่ชนกันอยู่นะครับถ้าเรามาเทียบดูนะครับก็จะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่นั่นคือเลขห้านั่นเองครับ ซึ่งห้าตัวนี้นะครับมันมีโอกาสนะครับที่จะมานะครับ อ่าห้ามีโอกาสนะครับที่จะมา ฉะนั้นคู่ที่เด่นสุดเลยนะครับก็จะเป็นสอง ห้านะครับ สอง ห้านี้นะครับ ถ้าคู่นี้มานะครับเราก็เอาไป วินกันแบบนี้นะครับ นี่ครับเอาไปวิน อ่า เอาไปเรียนครับหนึ่งถึงศูนย์ครับจากนั้นประกบด้วยอ่าคู่สอง ห้านะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้ นี่จะให้ดูนะครับ คร่าวๆนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดคู่สอง ห้านะครับถ้ามันมาด้วยกันนะครับ เราจะได้แบบนี้ครับที่สิบชุดนะครับก็จะเป็นสามตัวนะครับชุดโต๊ด เนี่ยแค่นี้เองครับ ก็ฝากให้พิจารณานะครับ สอง ห้ากับสอง หกนะครับ ซึ่งก็มีชนกันนะครับ ต่อมา สูตรที่จะให้ดูนะครับคือสูตรอันนี้เด่นสามตัวนะครับงวดที่แล้วนะครับฟันให้ไว้ที่ศูนย์ หนึ่ง สองซึ่งก็เข้านะครับที่ เลขหนึ่งนะครับ ผลสามตัวนะครับที่ออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับก็ ติดมาอยู่นะครับที่เลขหนึ่งมาในหลักสิบนะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่นะครับ วิธีทำสูตรนี้นะครับ ก็เคยบอกไปแล้วนะครับวิธีทำซึ่งก็ลงให้ดูทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับสูตรนี้ อ่าซึ่งเราจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับคูณกับ ห้าคงที่นะครับหน่วยล่างงวดนี้นะครับ จะเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ เราไปคูณกับห้าคงที่นะครับห้า หนึ่ง ห้านะครับ อ่าก็จะเป็น ห้านะครับตัวแรกนะครับก็เอาหนึ่งคูณกับห้าคงที่แบบนี้นะครับนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม เป็นเจ็ด อ่าจะได้เด่นอยู่ที่ห้า หก เจ็ดนะครับวันนี้นะครับไม่ใช่ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วนะครับ ถ้าสังเกตสูตรนี้ดูดีๆนะครับก็จะสลับอยู่แค่ ห้า หก เจ็ด กับ ศูนย์ หนึ่ง สองครับแค่นี้เองเห็นไหมครับ ตลอด ที่สูตรเริ่มเดินนะครับตั้งแต่เก้า เจ็ด สองนะครับงวดนั้นนะครับซึ่งสูตรนี้ก็ ประมาณปีกว่านะครับปีกว่าก็เป็นสูตรที่เดินยาวนะครับก็มี มีพลาดบ้างนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับมีพลาดก็กลับมาเข้าเห็นไหมครับ อย่างน้อยก็ห้างวดนะครับก็ พลาดอีกครั้งนะครับก็กลับมาเดินได้สามงวดนะครับซึ่งงวดที่สี่มันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่จะเข้าต่อนะครับ ฉะนั้นถ้าเอาห้า หก เจ็ดนะครับ มาเทียบดูกับสูตร อันนี้นะครับซึ่งมันชนกันอีกแล้วนะครับห้าและหกมาตัวนะครับถ้าสูตรนี้ ถ้าไม่หลุดนะครับห้า หกนะครับ ก็จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับห้าและหก ใครชอบเจ็ดก็ได้นะครับ ก็ไปวินกับตัวอื่นก็ได้นะครับเจ็ดตัวนี้มันมีโอกาสนะครับ อ่าไม่แน่มันจะมาที่ตำแหน่งเดิมนี้ก็ได้นะครับเจ็ดตัวนี้ก็มาเลยนะครับ เนี่ย อ่าสังเกตดูดีๆนะครับ อ่าตัว หลักหน่วยนะครับ ซึ่ง จะมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเจ็ด แปดนะครับ เจ็ด แปดครับมาบ่อยนะครับ ก็คือเจ็ด แปด เก้านะครับมันมาบ่อยนะครับ สามงวดไปแล้วนะครับ อ่า ก่อนงวดนี้อาจจะพลาดก็ได้ครับเลขคงที่นะครับอ่าก็ไปพิจารณาครับห้า หก เจ็ดนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ อ่าเลขมันจะมาแต่ตัวเก่านะครับ อ่า ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราชอบสูตรไหน จับไปได้เลยครับผม ก็ให้เรานะครับเลือกเอานะครับเลือกเอาตัวที่เราชอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราถูกใจนะครับ แคปไว้ดูได้เลยนะครับ ก็มีวิธีทำให้ดูแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นคู่ที่จับให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับ อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ